พี่แอ๊ดนี่เจาะรถพี่แอ๊ดนี่เปรียบเหมือนบ้านเลยเปล่าครับ ในรถตู้เนี่ยครับ
ใช่ มีเกือบทุกอย่าง มีกีตาร์
อ่าดูครับพี่แอ๊ดบอกครับ
ข้างหลัง มียามาฮ่าตัว แล้วก็ อุปกรณ์ มีไวน์
มีไวน์
<laughs> มี
เครื่องดื่มของเรา
รองเท้า
เสื้อผ้าอยู่หมด
เสื้อผ้า
ชุดแสดง
พร้อม ได้
รองเท้าบูทคู่เก่งนี่ครับ ถึงเวลาจะขึ้นเวทีนะครับ เพื่อนๆครับ แฟนเพจครับนี่คือ บ้านของพี่แอดก็ว่าได้พี่แอดครับ อยู่มากกว่าบ้านไหมครับ บนรถคันนี้ครับ
ใช่ และที่ไม่ขาดคืออันนี้ครับ
<laughs> ติดตัวไปด้วยครับ
ตลอดเลย
นี่แหละครับ บ้านแอดบาวครับ
และซื้อที่ ซี เจ มั่งซื้อที่ถูกดีมั่งเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ แมคโครเขาไม่ขายให้เราแล้ว
อืม
เซเว่นเขาก็ไม่ขายให้เราแล้ว
นู่นแหละครับ